ยาเสพติดนะคะก็เป็นปัญหาใหญ่ อย่างมากนะคะในปัจจุบันแล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานแล้วค่ะก็พี่น้องประชาชนในทุกๆจังหวัดก็เดือดร้อนจากปัญหาของยาเสพติดนะคะทำให้สูญเสียหลายอย่างมากมายก็ในคลิปเมื่อกี้ที่เห็นนะคะก็เห็นแล้วว่า ในในคลิปก็ทำได้น่ารักมากนะคะที่เป็นว่าเสียกระเป๋าเสียเพื่อนเสียอะไรไปแต่ในชีวิตจริงค่ะเราเสียเพื่อนเพื่อนด้วยเสียคนที่เรารักด้วยเสียคนในครอบครัวบางคนมากบางครอบครัวมากไปถึงการเสียชีวิตค่ะอันนี้เราก็ทราบกันดีว่าภัยของยาเสพติดมันมีมากมายจริงๆค่ะ ซึ่งดิฉันคิดว่าแน่นอนว่าทุกคนในที่นี้เข้าใจแล้วก็รู้สึกดีของปัญหาของมันค่ะ โดยเฉพาะน้องๆนะคะเด็กๆและเยาวชนที่เข้าร่วมกับโครงการ Be Smart Say No to Drugs อันนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆที่ไม่ว่าจะเป็นอายุตั้งแต่สิบ สิบสามถึงสิบเก้าได้มีโอกาสแสดง ความรู้สึก ความตั้งใจที่เราอยากจะทำให้เยาวชนด้วยกันห่างไกลจากยาเสพติดได้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะก็ขออนุญาตเรียกน้องๆนะคะอาจจะ มากกว่าการเป็นพี่ไปแล้วนะคะแต่ว่าก็น้องๆแล้วกันนะคะก็รู้สึกว่า คลิปต่างๆที่ทำที่ดูเมื่อกี้ที่ได้รางวัลและอีกหลายๆคลิปที่ทางทีมงานนะคะก็ได้ส่งมาให้ดูใน TikTok นะคะก็เห็นความพยายามของน้องๆทุกๆคนแล้วก็เห็นความคิดสร้างสรรค์ค่ะที่รู้สึกว่าเป็นแมสเซจบางอย่างที่สามารถสื่อให้กับเยาวชนด้วยกันรับรู้รับฟังเข้าใจเชิญชวนอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะคิดว่าบางทีบางคนที่เขาไม่ได้มีเพื่อนมากมายหรือว่าไม่ได้อยู่ในสังคมที่จะเอื้ออำนวยให้ได้ข้อมูลดีๆเหล่านี้เขาก็ได้เห็นเราผ่านโซเชียลอันนี้คือการแนะนำและความหวังดีจากตัวน้องๆทุกท่านส่งไปหาเด็กอีกมากมายในประเทศเป็นการช่วยเขาได้มากนะคะก็อยากให้น้องๆทุกๆคนที่ได้ฟังอยู่ในวันนี้ที่ได้ส่งคลิปเข้ามานะคะมีอีกหลายที่ตามอำเภอต่างๆได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่อย่างน้อยๆก็ต้องทำให้คนเห็นว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีทำให้เขาได้ห่างได้ห่างไกลจากยาเสพติดก็ขอให้มีความภูมิใจในตัวเองมากๆในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะตัวดิฉันก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงานค่ะที่ได้ดำเนินโครงการดีๆแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์นะคะครูอาจารย์ทุกท่านที่สนับสนุนน้องๆอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้รวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะที่ได้รับชมวิดีโอสั้นผลงานในประกวดในการประกวดครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วตัวของดิฉันเองค่ะในนามของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ขอให้เด็กๆและเยาวชนทุกท่านนะคะมั่นใจค่ะว่ารัฐบาลนี้มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจริงๆแล้วก็จะใช้ทุกสรรพกำลังนะคะทุกมาตรการป้องกันปราบปรามแล้วก็สกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดแล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็จะ เน้นย้ำในเรื่องของการบำบัดรักษาฟื้นฟู แล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ก็จะติดตามผลงานต่างๆอย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อให้ประโยชน์ถึงพี่น้องประชาชนจริงๆค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็ขอแชร์นิดนึงว่าได้มีการประชุมบอร์ดใหญ่นะคะ กับท่านรัฐมนตรีด้วย ก็พูดถึงเรื่องนโยบายยาเสพติดต่างๆไปค่ะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายอย่างมากมายนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนก็ทราบถึงปัญหาของยาเสพติด แล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ แน่นอนนะคะ ดิฉันมีความเชื่อว่าเด็กๆและเยาวชนในห้องนี้ ไม่มีทางไปยุ่งกับยาเสพติดแน่นอน เพราะว่าเราทราบผลเสียของมันดีนะคะ เอ๊ะทำไมมีเสียงหัวเราะ ค่ะ ก็ขอให้คิดไว้ว่าบางทีบางอย่างการชักชวนจากเพื่อนๆหรือจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ต่างๆ ก็ขอให้น้องยึดหลักนี้ไว้ว่ายาเสพติดทำให้เรา เสียอะไรมากกว่าเสียสุขภาพ มากกว่าเสียเงินทองนะคะ มันส่งผลกระทบไม่ใช่แค่กับตัวเอง แต่กับครอบครัวที่เรารัก กับสังคมที่เรารัก กับประเทศที่เรารัก เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องทุกคนตั้งใจนะคะ คงความคิด ค่านิยมที่ดีๆเหล่านี้ไว้ และจะได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆของเราได้มีความเชื่อความคิดที่ดีแบบเราด้วยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เราต้องช่วยกันนะคะ อย่างที่เคยพูดไปในทุกๆสนามนะคะว่างานใหญ่ไม่สามารถทำคนเดียวได้ ปัญหายาเสพติดก็คืองานใหญ่นะคะ ก็ขอความร่วมมือจากน้องๆทุกๆคนนะคะ ว่าเรามาช่วยกันให้ประเทศของเราสังคมของเราปลอดภัยจากยาเสพติดค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีท่าน
ค่ะ สำหรับนโยบายยาเสพติดนะคะ แน่นอนว่าเรามีตัวเล็กตัวน้อยที่คอยเป็นกองทัพมดที่จะเอาเข้ามาตามตะเข็บชายแดน แต่มันก็มีตัวใหญ่ อย่างเช่นเคสของทุนมินหลัด
นั่นสิ อ่า
ที่รังสิมันต์โรมได้อภิปรายเรื่องนี้ในสภา
ครับ
ว่าที่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจ แล้วก็ฟอกเงินด้วยกิจการไฟฟ้ากันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเพราะเขามีสายสัมพันธ์อันดีกับคนในวงการทั้งการเมืองวงการมีสีต่างๆ ดังนั้นหนทางเดียวที่จะสามารถแก้ปัญหายาเสพติดได้ คือการปฏิรูปตำรวจ ถูกไหมคะ ต้องปฏิรูปตำรวจ
อ่า
คุณกิติรู้ว่ายาเสพติดอยู่ที่ไหน ชาวบ้านรู้ว่ายาเสพติดใครเป็นคนขาย ชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนรู้ว่าเข้ามาทั้งช่องทางไหน คนที่ไม่รู้คือตำรวจกับทหาร มันจะเป็นไปได้ยังไง
แล้ว
มันต้องมีการปฏิรูปทั้งตำรวจแล้วก็ทหารให้ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้เป็นตำรวจของประชาชน ให้เป็นทหารที่ปกป้องชายแดน ไม่ให้มีการลักลอบเอายาเสพติดเข้ามา
กว่าจะปฏิรูปเสร็จมันจะทันไหมครับเพราะว่ามันไหลมาทุกวัน
แต่มันต้องนับหนึ่งค่ะมันต้องนับหนึ่งค่ะ
อ่า
เราต้องมีก้าวแรกไม่อย่างนั้น เราไม่สามารถที่จะปราบยาเสพติดได้ถ้าตำรวจไม่เป็นตำรวจของประชาชนทหารไม่ทำหน้าที่ปกป้องชายแดนค่ะ
ครับอ่ะ